ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน แรงพยาบาทบันไดผีสิง จำปาเป็นพี่ของจำปี จำปีเป็นคนที่มีหน้าตาสวยและก็ดูดีกว่าจำปา ทำให้จำปีมีหนุ่มๆมารุมล้อมเธอมากมาย เรียกได้ว่า หัวบันไดไม่เคยแห้ง จำปาผู้เป็นพี่จึงเกิดความอิจฉาจำปี แต่ก็เก็บอาการเอาไว้อยู่ภายใน ไม่แสดงออกมาให้ใครได้รู้ ต่อหน้าทุกคนรวมทั้งพ่อกับแม่ จำปาจะวางตัวเป็นลูกสาวแล้วก็พี่สาวที่ดี พอมีหนุ่มๆมาหาน้องแต่ละทีก็ต้อนรับขับสู้ คอยจัดหาน้ำหาของว่างมารับรอง ใจก็อยากจะให้ผู้นั้นกลับไปซะให้หมดๆหรือไม่ก็มีใครสักคนหนึ่งที่ตั้งใจจะมาหาเธอบ้าง ไม่ใช่ว่าจะมาหาแต่จำปีน้องสาวของเธอ จำปาเป็นคนน่าสงสารมากครับในเรื่องของความรัก เธอเคยมีความรักที่บริสุทธิ์แต่ก็ต้องมาจบลงเพราะว่าชายคนนั้น หันไปหาผู้หญิงคนอื่น และพอได้เจอจำปีก็มีทีท่าว่าจะสนใจไปกับเขาด้วย จำปาไม่ได้แค่อิจฉาน้องเท่านั้น แต่เธอยังน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาของตัวเอง ว่าทำไมเธอถึงต้องเกิดมาก่อนแต่ก็เป็นรองน้องทุกอย่าง ทำไมหน้าตาของเธอถึงไม่เข้าตาหนุ่มๆคนไหนเลย ทำไมคนที่เธอรักต้องทิ้งเธอไปมีคนใหม่ ทำไม ทำไม และทำไม จำปาคิดว่าในชาติก่อนเธอคงต้องไปทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้สักอย่างเป็นแน่ ชาตินี้ถึงเกิดมาอาภัพไร้คู่อยู่แบบนี้ เธอไม่โทษใครแม้แต่น้องของตัวเอง เธอโทษฟ้าที่ลิขิตให้เธอต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ อันที่จริงแล้วจำปาไม่ได้สวยน้อยไปกว่าจำปีมากนัก เพียงแต่ว่าทุกคนหันมารุมล้อมจำปีก็เท่านั้นแหละ และถึงเธอจะอิจฉาน้อง แต่เธอก็ไม่เคยคิดไม่ดีกับน้องเลย เธอจึงตัดสินใจขอลาโลกนี้ไปเงียบๆแต่เพียงคนเดียว จำปาได้เลือกขื่อในห้องนอนเป็นที่ผูกเชือกสำหรับแขวนคอฆ่าตัวตาย กว่าเธอจะต่อเก้าอี้ขึ้นไปผูกเชือกได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร พ่อกับแม่ตามหาไม่เจอ ก็เลยมาดูในห้องนอนก็พบว่าลูกสาวคนโตกำลังคิดสั้น ก็เลยช่วยเอาไว้ได้ทันในครั้งนั้น พ่อกับแม่เรียกเธอมานั่งคุยถึงสาเหตุที่เธอต้องทำแบบนี้ เธอบอกว่า แค่ไม่อยากจะอยู่ในโลกใบนี้อีกต่อไป เธอก็เลยขอโทษพ่อกับแม่ แต่เธอก็ไม่ได้รับปากว่าเธอจะไม่ทำแบบนี้อีก เพราะถ้าหากว่าเธอทนไม่ไหวขึ้นมาอีก เธอก็คงจะคิดสั้นขึ้นมาอย่างนี้แน่นอน เมื่อพ่อแม่ได้รับรู้ปัญหาของลูกก็เลยคิดจะช่วยเหลือ แต่ก็ยังคิดไม่ตกเลยว่าปัญหาที่แท้จริง ที่จำปาบอกว่าโลกนี้มันช่างไม่ยุติธรรมสำหรับเธอนั้นมันคืออะไร คิดกันอยู่นานก็เลยสรุปได้ว่า จำปาอายุอานามก็มากอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่มีคู่ ไม่มีใครมาสู่ขอ ผิดกับจำปีที่มีคนเข้ามาหาเธออยู่ไม่เว้นแต่ละวัน พ่อแม่ก็เลยคิดจะช่วยให้จำปาได้มีคู่ครองเสียที เช้าวันหนึ่งที่อากาศแจ่มใส ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาลักษณะดีชื่อเก่ง เดินทางมาที่บ้าน มาขอพบพ่อกับแม่ของจำปาและจำปี บอกว่าเป็นลูกของเพื่อนเก่าของพ่อที่อยู่เชียงใหม่ แล้วพ่อก็ให้นำของมาฝาก เก่งเป็นลูกชายของเพื่อนพ่อในสมัยที่ออกรับจ้างทำงานด้วยกันมา พ่อกับแม่ไม่คิดว่าพอโตขึ้นมาเก่งจะหล่อได้ขนาดนี้ แต่ก็ดีแล้วที่เป็นแบบนั้น เพราะจำปาจะได้แต่งงานกับผู้ชายหน้าตาดีที่พ่อกับแม่เลือกให้ เก่งเป็นผู้ชายที่พ่อกับแม่เลือกให้มาเป็นสามีของจำปา ลูกสาวคนโตที่อาภัพรักมาโดยตลอด ไม่นานนักงานแต่งงานของทั้งคู่ก็จัดขึ้นแบบเรียบง่าย ทั้งพ่อแม่ของบ่าวสาวเป็นเพื่อนกันมานาน ทุกอย่างก็เลยลงเอยด้วยดี เก่งเองก็เป็นคนดี ขยันทำมาหากินและรักจำปามาก เพราะว่าจำปาเป็นคนช่างเอาอกเอาใจ ดูแลสามี ขยัน เป็นภรรยาที่ดีของเก่งเช่นกัน ทั้งคู่อยู่กินกันที่บ้านของจำปาตามที่ผู้ใหญ่ตกลง ด้วยกลัวว่าถ้าจำปาไปอยู่ที่เชียงใหม่จะเหงา อยู่ที่นี่ก็ยังมีพ่อแม่และก็น้องสาว และที่สำคัญ พ่อกับแม่ของจำปากลัวว่าเธอจะคิดสั้นอีก หากเกิดเรื่องอะไรที่สะเทือนใจหนักๆ เวลาผ่านมาได้เกือบปี จนวันหนึ่งที่ทำให้จำปาต้องเสียใจเป็นที่สุด
พี่จำปา ให้ฉันเข้าไปได้ไหม
จำปีเคาะประตูขอเข้าไปนั่งคุยด้วย
ได้สิ เข้ามาเลยจ้ะ
จำปีเดินเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าที่หมองเศร้า
เป็นอะไรไปล่ะ ใครทำอะไรน้องของพี่เหรอ
จำปาถามน้องสาวด้วยความเป็นห่วง
ฉันมีเรื่องอยากจะขอให้พี่ช่วยนะ เรื่องอะไรล่ะ ถ้าช่วยได้พี่ก็ช่วยอยู่แล้ว เราเป็นพี่น้องกันนะ คือ ฉันรักพี่เก่งอะ ฮะ แกว่าไงนะ
จำปามองหน้าจำปีด้วยความตกใจ
คือ ฉันท้องกับพี่เก่งอะจ๊ะฮะ จริงเหรอจำปี มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ คือฉันกับพี่เก่งรักกันก็เลย
จำปานิ่งไปพักใหญ่ น้ำตาไหลอาบหน้า
ถ้าเป็นแบบนี้ พี่จะเรียกพี่เก่งมาคุยให้นะ ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณที่เข้าใจฉันนะ
จำปีพูดจบก็เดินร้องไห้ออกจากห้องไป เมื่อเก่งกลับมาจากทำงาน จำปาก็เปิดประเด็นเรื่องที่เก่งไปทำน้องสาวของตนเองท้อง แต่เก่งปฏิเสธ เก่งไม่เคยไปยุ่งกับจำปีเลย ไม่เคยมีใจให้จำปีเลยแม้แต่น้อย ผู้หญิงคนเดียวที่เขารักก็คือจำปา แต่จำปาไม่เชื่อ เพราะว่าเธอยังฝังใจเรื่องผู้ชายที่เคยทิ้งเธอไปแล้วแล้วก็หันมาชอบน้องสาวของเธอ เก่งทะเลาะกับจำปาเป็นครั้งแรกที่อยู่ด้วยกัน เขารู้สึกไม่ดี และกลุ้มใจมากที่จำปาคิดแบบนี้ เขาพยายามจะบอกจะอธิบายยังไงจำปาก็ไม่ยอมฟัง เขาก็เลยไปเรียกจำปีมาคุย แล้วก็บอกกับเธอว่า เขารักจำปาคนเดียวไม่เคยคิดจะยุ่งกับเธอเลย จำปีโกรธแล้วก็รู้สึกเกลียดมากที่เก่งรักพี่สาวไม่รักเธอ เธอแค้นที่ทำไมพี่สาวถึงได้ผู้ชายที่ดีแต่เธอกลับไม่ได้ ทั้งที่มีมาให้เธอเลือกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ความโกรธแค้นของเธอ ทำให้เธอเข้าไปโวยวายกับพี่สาว ทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรง จำปาพยายามจะบอกกับจำปีว่า ถ้าเก่งรักจำปีจริงๆเธอก็จะเปิดทางให้ แต่ด้วยอาการเลือดขึ้นหน้า ทำให้จำปีไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เธอลากตัวพี่สาวออกมาจากห้องทุบตีอย่างไม่ลืมหูลืมตา เก่งมาเห็นก็พยายามจะห้ามแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จำปีตะคอกใส่เก่งว่า
นี่เนี่ยเป็นเรื่องของพี่น้องคนนอกห้ามเข้ามายุ่ง พี่เก่งเนี่ยเขาทำฉันท้อง พี่เนี่ยเป็นพี่สาว พี่ก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน มาออกมานี่เลยมานี่เลยเดี๋ยวสิเดี๋ยวฟังก่อนเลยฟังพี่ก่อนนี่โอ้ยเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งตีพี่ฟังพี่ก่อนพี่ไม่รู้เรื่องจริงๆนะ โอ้ยเบาๆสิ
เก่งก็เลยวิ่งออกไปตามหาพ่อตาแม่ยายให้มาห้ามศึกระหว่างลูกสาวทั้งสอง จำปาไม่เคยตอบโต้ จำปีเลยได้ใจ ทั้งด่าทอทุบตีจำปาโดยไม่ยั้งมือ จนทั้งคู่มาหยุดอยู่ตรงบันไดบ้าน ทีแรกจำปีพลาดเกือบตกบันไดลงไป แต่จำปาก็ดึงแขนเอาไว้ทัน จำปีได้ทีหันตัวของจำปาไปทางบันไดแล้วก็ผลักเธอตกลงมา ความจริงแล้วจำปาไม่น่าจะต้องตายคาบันไดแบบนั้น แต่จำปีตั้งใจผลักให้หัวของเธอลงมาก่อนตัว ทำให้จำปา คอหักตายคาที่ตรงบันไดขั้นสุดท้ายของบ้าน ต่อหน้าต่อตาพ่อแม่และเก่งผู้เป็นสามี แต่ทั้งสามคนไม่มีใครเห็นว่าจำปีเป็นคนผลัก จำปีเลยแกล้งบอกทุกคนว่า ทั้งสองคนทะเลาะกัน แล้วจำปาก็พยายามทำร้ายเธอ เธอบอกว่ายอมแล้วแต่ว่าจำปาก็ไม่ยอมหยุด และที่จำปาตกบันไดไปนั้นเป็นอุบัติเหตุ คนเดียวที่ไม่เชื่อคือเก่ง เพราะว่าเขารู้มาตั้งแต่ต้นแล้วว่าจำปีเป็นคนหาเรื่องจำปา เป็นคนลงมือทุบตีทำร้ายจำปา ทั้งๆที่จำปาบอกว่ายอมแล้วยอมแล้วเธอก็ยังไม่หยุด จนเขาต้องไปตามพ่อกับแม่มาห้าม แต่พ่อกับแม่เห็นมาตลอดเลยว่า จำปีเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานไม่น่าจะทำได้ และก็เชื่อตามที่จำปีบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ หลังจากจำปาตายไปยังไม่ทันจะเผา จำปีก็พยายามเข้าหาเก่งพี่เขยหวังจะให้เก่งรับเธอเป็นภรรยาแทนพี่สาวที่ตายไป แต่เก่งไม่สนใจ พยายามอยู่ห่างๆจำปีเท่าที่จะทำได้ เขาอดทนอยู่จนเผาศพของจำปาเสร็จ ก็ขอลาพ่อตาแม่ยายกลับไปบ้านที่เชียงใหม่ ทางพ่อบอกว่าถ้าเขาคิดจะรับจำปีไว้แทนจำปาพ่อก็จะไม่ว่าอะไร แต่เก่งรักจำปาคนเดียวเลยขอกลับไปบ้านดีกว่า เขาทนอยู่ที่นี่ไม่ได้ ด้วยสาเหตุที่ว่ารับความจริง เรื่องที่จำปีจงใจผลักจำปาตกบันไดไม่ได้ พอเก่งกลับไปอยู่บ้านที่เชียงใหม่ จำปีหวังตามไปหา แต่เมื่อ จำปีเดินมาถึงบันได พยายามจะก้าวลงบันได ก็ก้าวข้ามบันไดไม่ได้สักที บางครั้งก็แค่ก้าวขาไม่ออก บางครั้งก็เผลอไปเตะขั้นบันไดจนเล็บเปิดเลือดไหลไม่หยุด เป็นเวลาหลายเดือนที่จำปีไม่สามารถเดินลงจากบ้านได้ พ่อแม่ต้องคอยหาข้าวหาปลามาให้กิน บางครั้งที่เธอพยายามจะเดินลงไปอย่างระมัดระวัง ในใจไม่คิดถึงเรื่องที่จะตามไปหาเก่งที่เชียงใหม่ เธอก็ก้าวลงบันไดมาได้ครึ่งทาง ก็ก้าวต่อไปเรื่อยๆ แต่จะก้าวเท่าไหร่ก็ลงบันไดไม่ถึงขั้นสุดท้ายสักที เธอเดินจนเมื่อยก็เลยหันกลับมาแล้วก็เดินขึ้นไปบนบ้าน แต่ก็ไปไม่ถึงอีกเหมือนกัน จนรู้สึกอ่อนล้าหมดสติคาอยู่ตรงบันไดบ้าน จนพ่อกับแม่มาเห็นเข้าก็เลยช่วยกันพาไปนอนพัก อาถรรพ์ของขั้นบันไดนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาแต่ว่ามันมีอยู่จริงที่บ้านหลังหนึ่งในตัวเมืองพิษณุโลก เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงที่เคยอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาไปด้วยพ่อแม่และลูกสาวสองคน บันไดของบ้านไม้หลังเก่าแต่สภาพดีที่เคยมีหนุ่มๆมารดน้ำล้างเท้าจนหัวบันไดไม่เคยแห้งนั้น บัดนี้ไม่มีผู้ชายคนไหนได้มาเหยียบอีกเลย เพราะทุกคนที่มาต้องเจอกับบันไดที่เต็มไปด้วยความแค้นที่เกิดจากการอิจฉาริษยาของพี่น้องกันเอง ชายทุกคนที่คิดจะไปมาหาสู่จำปีต้องมีอันเป็นไป ถ้าได้เดินผ่านขึ้นบันไดนี้ไป บางคนที่เบาหน่อยก็ตกบันไดหัวแตก แขนหักขาหักกันตามแต่ความเห็นสมควรของจำปา แต่ในทางกลับกัน คนที่มาหาพ่อกับแม่ของเธอหรือใครก็ตามที่มาด้วยเรื่องอย่างอื่นไม่ใช่เรื่องของจำปี ก็จะไม่เป็นอะไรเลยเดินขึ้นบันไดไปได้อย่างสบายๆทั้งๆที่หลายคนก็รู้กิตติศัพท์มาบ้างแล้ว ถึงแม้ว่าจะได้ทำบุญบ้าน ทำการขอขมา จำปาก็ยังคงไม่ไปไหน เธอจะทดแทนคุณคนที่เคยดีกับเธอ และตอบแทนอย่างสาสมกับคนที่เคยทำร้ายกับเธอ โดยเฉพาะน้องสาวที่เธอไม่เคยคิดแม้แต่จะแย่งชิงคนรัก และพร้อมที่จะยอมให้ จำปาต้องการคนที่เธอรัก ตอนที่เธอมีชีวิตเธอก็เป็นคนธรรมดาที่มีชีวิตจิตใจ มีรักโลภโกรธหลง แต่เธอไม่เคยแสดงออกมาให้ใครต้องรับรู้ และเธอไม่เคยทำให้ใครต้องเดือดร้อน แต่เธอกลับต้องมาตายด้วยน้ำมือของน้องสาวที่เธอและใครๆคิดว่าเป็นคนดีมาโดยตลอด ทำให้เธอผูกใจเจ็บเก็บมาเป็นความแค้น ที่ฝังอยู่ในแผ่นไม้แต่ละแผ่นของขั้นบันได เมื่อทุกคนในบ้านตายกันหมดแล้ว บ้านก็ถูกปล่อยให้รกร้าง จนมีคนมาพบเข้า ก็เลยคิดจะนำที่ดินตรงนั้นมาทำให้เป็นประโยชน์ดีกว่าปล่อยทิ้งเอาไว้ให้หญ้าขึ้นรกไปวันๆคนคนนั้นก็คือเก่ง ที่ได้ย้อนกลับมาหลังจากกลับไปอยู่ที่เชียงใหม่นานนับ10 ปี เขาทำการขอรื้อตัวบ้าน แล้วนำไม้เก่าๆมากองรวมกันเอาไว้เพื่อจะเอาไปทำอย่างอื่นได้ มันแปลกตรงที่บันไดของบ้านหลังนั้น ไม่สามารถรื้อถอนแยกส่วนออกมาได้ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม เก่งตัดสินใจจะเผาทิ้งเสีย เพราะเขาก็ได้ยินข่าวเรื่องนี้มาจากอดีตพ่อตาแม่ยายเหมือนกัน แต่ไม่ว่าเขาจะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมากขนาดไหน ไฟก็ไม่สามารถทำอะไรบันไดนั้นได้ จนคืนหนึ่ง เก่งฝันถึงจำปาผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด จนทุกวันนี้ จำปามาหาเก่ง ขอให้เก่งเก็บบันไดเอาไว้ อย่าได้คิดทำลายเธอเลย แค่นี้เธอก็ทรมานมามากแล้ว เก่งเลยปลูกบ้านหลังเล็กๆขึ้นใหม่ ใช้บันไดเก่าของบ้านหลังเดิม แล้วใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ปลูกพืชผักและรับจ้างทั่วไปที่พอจะทำไหว ใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่มีขั้นบันได ที่เขาเชื่อว่าวิญญาณของภรรยาสุดที่รักของเขาสิงอยู่ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ